นี่ใส่ปลาร้ายายณีสูตร ต้นตำรับนะคะ สูตรส้มตำ ปลาร้ายายณีมีโปรโมชั่นนะคะ 6 ขวด 299 บาท ไม่คาวค่ะ เอาเนื้อปลาร้ามาต้ม หอมๆ อร่อย สามใบเถาใส่อะไรก็อร่อย ใส่อะไรก็แซ่บ อร่อย
Och då hejar Macka.
พอดีสูตรไอ้นี่มันหมดค่ะ
De bara, två mackor,
สูตรต้นตำรับหมด
en macka och en rulle och så säger heja.
เหลือบ่หลายแล้ว อีกเดือนนึงจะกลับบ้านพี่น้อง เหลือปลาแดกกินไม่กี่ขวดหรอก หอม ว่าจะเป็นตำบักกอ คือจังไปตำบักกอไปโรงเรียนเถอะบุเว้ย